มีผู้ถามมาอีกว่าอารมณ์ทุกอารมณ์ที่เรานึกคิดขึ้นเนี่ย มาอย่าเอาจิตไปปรุงแต่ง แต่ให้มันมากขึ้นอยู่ดูให้มันอยู่เฉยๆเหมือนว่ากองไฟกองหนึ่งอย่าเอาฟืนไปสุม ปล่อยให้มันดับไปเอง การที่เราคิดแบบนี้เป็นธรรมะแบบใดครับใช่การดูจิตไหมครับ นะ ก็มันก็เป็นการดูจิตลักษณะหนึ่ง นะ จิตประกอบราคะเราก็รู้ชัดว่าจิตประกอบราคะ บางทีถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยมันประกอบราคะจิตกำลังโมโหจิตประกอบโทสะไฟราคะไฟโทสะ เกิดอารมณ์ราคะเกิดอารมณ์โทสะเกิดอารมณ์โมหะนะจิตประกอบโมหะก็รู้ชัดแต่จิตประกอบมาเราก็ให้รู้ชัด ในระหว่างที่เรารู้อยู่รู้จิตจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมเจตสิก มันมาพร้อมกัน เมื่อมันมาพร้อมกันเนี่ยเราก็รู้มัน รู้มัน เรียกว่าเราเริ่มมีสติแล้วแต่เรายังทำอะไรไม่ได้เราเจริญสติให้มากๆมากๆเข้าก็เรียกว่ารู้จึงเข้าไปรู้ว่าจิตกำลังประกอบราคะ และเรารู้ให้ชัดเข้าไปจิตของเราเริ่มมีพละกำลังขึ้นเราเจริญสติให้มากขึ้นมากขึ้น คราวนี้การเจริญสติเนี่ยมันจะต้องอาศัยทั้งสมถะวิปัสสนา คือไอ้การที่เรียกว่าเรา กำลังดูอยู่ในฐานกายในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมเนี่ย เราฝึกอยู่ในสี่ฐานเนี่ยโดยแบบสมถะก่อนให้แค่มีสติรู้ก่อน จนกระทั่งมันรู้มากเข้าจนกระทั่งรู้ชัด ถ้ารู้ชัดในขันธ์ใจ กายคู่เหยียดเคลื่อนไหวกินดื่มเคี้ยวลิ้มทายจละปัสสาวะเนี่ยเรารู้ นะมันก็ไปรู้จักเวทนาพอนานเข้าไปรู้จักจิตนะเข้าถือฐานจิตกับตัวผู้รู้ นะอาการของเวทนาก็มีสุขเวทนาทุกขเวทนาเฉยๆในด้านร่างกายในด้านอะไรแต่มีอะไรเข้าถึงในเรื่องจิตใจก็มีสุขสุขไอสุขไอโสมนัสโทมนัสเวทนาดีใจเสียใจ เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ จิตประกอบราคะโทสะโมหะจิตหดฟูจิตฟุ้งซ่านมันมีการหดหู่จิตก็เกิดขึ้นเพราะเกิดขึ้นเพราะกับความหดหู่เกิดขึ้นเพราะความฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านมันประกอบกันอยู่ แม้กระทั่งจิตเนี่ยเป็นฌาน เป็นฌานเป็นรูปฌานเนี่ย เริ่มมีการเพ่งแล้วนะมันจิตมันก็อาศัยกับเจตสิกพวกเนี้ยมันเพ่ง อาศัยเวทนาที่เป็นสุขก็ดีก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออุเบกขาอทุกขมสุขก็ดี อาศัยสังขารเป็นการปรุงแต่งเนี่ยเป็นบุญญาภิสังขารก็ดีอบุญญาภิสังขารก็ดีฝ่ายบาปก็ดีหรืออเนญชาภิสังขารฝ่ายฌานสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิก็ดี ที่เป็นรูปฌานในรูปฌานเนี่ย มันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมด วิญญาณคือจิตนี่ก็จิตมันเข้าไปรับรู้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราดูเราจะรู้จัก จิตเวลาประกอบราคะรู้ชัดว่าจิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะ นะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นฌาน เราดูจะรู้ชัดจนพละกำลังมากเข้าจนจิตตั้งมั่น เฉย นะไม่สนใจแล้ว จนกระทั่งดูไปอีกนะจิตหลุดพ้น ถ้าเราดูใจเต้นเนี่ยเราดูฐานกายก็คือใจเต้นเนี่ยมีทั้งสัมมัญญาสติแต่ว่า ดูใจเต้นก่อนมันเป็นสมถะ พอดูมากๆมาเข้ากำลังสติสมาธิมากขึ้นมันจะแน่นเครียดขึ้นไปศีรษะ เนี่ยยังเป็นสมถะอยู่ พอเครียดจนเต็มแล้วเนี่ยเรียกว่ามันตั้งมั่นนะ พอเราดูใจเต้นละเอียดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวมันจะโปร่งทุกทวารเนี่ยก็จิตหลุดพ้น ได้ทั้งจิตหลุดพ้นปัญญาด้วยได้ทั้งเจโตทั้งปัญญาด้วย <laughs> ถ้าดูปัญญาอย่างเดียวหนักไปทางปัญญาก็มีเอาใช้ขณิกสมาธิก็ใช้สติ กำหนดสติดูสัมมัญญะจิตก็อยู่กับสัมมัญญะ นะไม่ให้จิตลงลึกเป็นฌาน ราคะมันจะเกิดขึ้นช่างมันเราเจริญสติอยู่กับสัมมัญญะ ในฐานกายเวทนาจิตธรรม โทสะโมหะโอทูฟุ้งซ่านเราไม่สนใจ เราดูสติสัมมัญญะเลยอันนี้ปัญญาไวหน่อย นะแต่ถ้าคนมีนิสัยฟุ้งซ่านเนี่ยโอ้ยยกมือไปดูใจเต้นไปมันก็คิดฟุ้งซ่านไปถ้าดูยกมือไปคิดฟุ้งซ่านไปบางทีต้องมาดูใจเต้น โดยเฉพาะที่จะดับได้ดีใจเต้นกลางทรวงอกเนี่ยถ้าดูแล้วในความรู้สึกเข้าไปละเอียดเข้าไปเนี่ยมันดับได้เร็ว ถ้าใครทำได้นะหมายถึงว่าดูใจเต้นเห็นนะ ไม่เห็นก็ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูก นะให้มากๆทำให้มากๆนะอย่าให้มันผิดกฎคือข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างในระหว่างที่เราปฏิบัติเรารักษาอารมณ์สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจโภชเนมตัญญุตาบริโภคแต่พอควรมันจะได้ไม่ง่วงอ่ะ แล้วก็ราคะมันก็จะมามันก็ไม่ค่อยเกิดเพราะว่ามันหิว นะบริโภคพอควรเอาพอเป็นพละกำลังในการที่จะปฏิบัติแล้วก็ทำความเพียรไม่เห็นก็เหน็ดก็เหนื่อยความเพียรที่ทำก็คือว่ากำหนดสติปัฏฐานให้อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรม ไม่เห็นให้ไปตามอารมณ์ราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านแม้กระทั่งฌาน เราก็ไม่ให้เข้าไปยึด เจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะในฐานทั้งสี่ เดี๋ยวมันก็จะหลุดจากอุปทานขันธ์ทั้งห้าเห็นรูปนามเกิดดับก็คือเห็นวิปัสสนานั่นเอง จะหนักไปทางสมถะก่อนให้มากๆแล้วก็ยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ทีหลังตูมเดียวก็ได้หรือว่าจะเจริญวิปัสสนาแทบจะวิปัสสนาล้วนก็มีคณิกะสมาธิเป็นอารมณ์ อย่างนี้เห็นว่ามโนวิญญาณโปร่งเร็วแต่กิเลสค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเจริญสมถะอย่างเดียวนะกดจิตกันนะจิตวิมุตตินะมันก็ดับด้วยสมาธิ แต่มันเป็นวิมุตติที่ว่ายังต้องกลับมา มันยังเสื่อมได้ นะที่จะไม่ให้เสื่อมก็คือจะต้องให้เห็นสูงขึ้นไปคือนอกจาก จิตจะหลุดพ้นแล้วเนี่ยปัญญาต้องหลุดพ้นด้วยเขาเรียกว่าเจโตและปัญญา สมาธิคู่ควรปัญญา แล้วก็ศีลก็สำคัญโดยศีลปรมัตถ์ก็คือความเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าถามว่าอารมณ์ทุกอารมณ์ที่เราคิดนึกมาอย่าเอาจิตเข้าไปปรุงแต่ง ให้มันเกิดดูมันเฉยๆ ให้มันอยู่เฉยๆอยู่ดู มากขึ้นอยู่ดูให้มันเฉยๆอันนี้ถ้าเราดูความเฉยนะเราไม่ปรุงแต่งตามมันก็ใช้ได้ นะแต่จิตยังเสวยความเฉยอยู่จิตยังไม่หลุดพ้นอันนี้ นะเหมือนว่ากองไฟกองหนึ่งอย่าเอาฟืนเข้าไปสุมนะปล่อยให้มันดับไปเองถูกต้อง นะ การที่เราคิดแบบนี้เป็นธรรมะแบบใดแล้วใช่การดูจิตไหมก็เป็นการดูจิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะแต่ว่ามันจะหลงทางได้ง่ายนะถ้าดูแบบว่าไม่มีหลัก ถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ นะถ้าจะให้ดูให้ชัดนะต้องดูให้เห็นใจเต้นแล้วก็แน่นเครียดแล้วก็โล่ง ทำให้มันเกิดความกิเลสเล่าร้อนมีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีร้าย มีทั้งหลักปัญในตำรา มหาสติปัฏฐานสูตร นะที่ชี้แจงเอาไว้แล้วและทั้งการปฏิบัติ และทั้งพยานบุคคลที่ปฏิบัติได้ ปฏิบัติถึงก็มีเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูจิตอย่างเดียวดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกเนี่ยแล้วยิ่งไปดูความคิดเฉยๆยิ่งเลอะเทอะไปเลย ถ้าเราไปดูความคิดเนี่ยบางคนบอกว่าดูความคิดทั้งวันจนกระทั่งจะวิปลาส <laughs> ฟุ้งซ่านจะวิปลาสไปดูความคิดเนี่ย มันจะต่างอะไรล่ะจิตเนี่ยมันไปดูสังขารการปรุงแต่งไปดูความคิดเนี่ยสั่งสมมากๆเข้ามันก็จะวิปลาสเหมือนกับคนเนี่ย นะกินนี่อร่อยแล้วกินให้มากๆเนี่ย เอารสเข้าทางลิ้นเอามาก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 เข้าเดี๋ยวมันก็จะจุกตายแล้ว <laughs> นะอะไรที่มันเอามามากๆรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์มามากๆเนี่ยมันก็ทำไม่ไหว กระทั่งสังขารเนี่ยมันยังเกิดแก่เจ็บตายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าอย่าไปว่าแต่ภายนอกเลยอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เราอาศัยที่มันยังแข็งแรงอยู่เจริญแล้วก็ตัดอุปทานมันให้ได้ จะไปรอตอนแก่ก็ปฏิบัติไม่ไหวแล้วเบลอ สายตานี่แทนที่จะชัดเจนเหมือนตอนหนุ่มๆก็สายตาเวลาแก่ๆแล้วมันก็เบลอแล้วมันก็ฝ้าฟางแล้ว จิตใจก็เหมือนกันที่มันสั่งสมกองกิเลสมากๆไม่รู้จักเอาออกเนี่ยพอแก่ไปแล้วมันเอาออกยากแล้ว ทำซะตั้งแต่ยังหนุ่มๆยังสาวๆยังพอมีกำลังนี่เราทำซะ บุคคลมีความเพียรบากบั่นมั่นคงอยู่เป็นนิจมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าคนที่เกิดมา100 ปีไร้ความเพียร เพราะฉะนั้นนี่นะ มันก็เป็นการดูจิตเหมือนกันนะดูฐานจิตเนี่ย จิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านเป็นจิตเป็นฌานจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นอะไรเนี่ย นะมันเป็นการดูจิตทั้งนั้นฐานจิตซึ่งมันเป็นกระบวนการอย่างนี้แล้วให้เรามีสัมยาสติในฐานทั้งสี่ นะมันจะได้ไม่ไหลออกนอกฐานเขาเรียกว่าสติแปลว่าระลึกได้ ปัฏฐาน นะสติปัฏฐานสี่ นะมีสติอยู่ในฐานทั้งสี่ฐานกายเวทนาจิตธรรม ให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตในจิตธรรม